สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว สมปองประกาศขอโทษพี่ศรีหลังหนุ่มกรรชัยและพี่สาวติงพฤติกรรม จากที่ทราบกันว่านายสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปอง ได้ประกาศขอท้าชกกับนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ตามกติกามวยไทยคาดเชือกกันในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือในวันวาเลนไทน์ และต่อมาก็ได้มีการโพสต์ถึงพี่ศรีสุวรรณอีกครั้ง นอกจากนี้ก็มีประเด็นที่ตอนศึกใหม่ๆได้ลั่นวาจาไว้ว่า พี่ศรีผมเตะปากพี่ได้แล้วนะ อย่าพูดพล่อย ล่าสุดสมปองก็ได้ขอยุติเรื่องข้างต้น โดยได้กราบขอโทษศรีสุวรรณ จรรยา โดยบอกผ่านสื่อว่าต้องขอโทษพี่ศรีหรือนายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ที่เคยมีกรณีวิวาทะจนถึงขั้นประกาศจะเตะปาก ซึ่งเรื่องนี้พี่หนุ่มกรรชัยก็เคยขอให้เรื่องผ่านเลยไป ปรับความเข้าใจกันได้ก็ดี และทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายกันต่อไป นอกจากนี้กรณีที่มีประชาชนมองว่าหลังจากสึกมาแล้วตนมีภาพลักษณ์ที่ก้าวร้าว ทั้งนี้ตนต้องขออภัย เพราะล่าสุดพี่สาวตนติติงมาว่าให้มีความสำรวม เพราะที่ผ่านมากลุ่มแฟนคลับที่เป็นเยาวชนติดตามดูผลงานเราเยอะ อยากให้อ่อนโยนมากขึ้น สุภาพ ใจดี สร้างความสุขให้ผู้คนมากกว่า ต่อจากนี้จะไม่มีการท้าตีท้าต่อยใครอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ